สวัสดีครับนักศึกษาทุกท่านครับ คลิปนี้อาจารย์จะมาสาธิตวิธีการนำ output ของ One Way ANOVA หรือค่าความแปรปรวนทางเดียวที่เราได้จากการคำนวณใน EP 19 มาเขียนในบทที่ 4 แล้วก็การสร้างตารางในบทที่ 4 การนำเสนอนะครับ ใครยังไม่ได้ดู EP 19 แนะนำให้ย้อนกลับไปดู EP 19 ก่อนนะครับว่าตาราง output พวกนี้มันมาได้ยังไงหน้าตาของ output ของ One Way ANOVA จะมีทั้งหมด 3 ตารางหลักๆนะครับ คือตาราง descriptive คือค่า mean กับค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน mean กับ standard deviation นะครับของแต่ละด้านกับกรณีนี้อาจารย์จะเปรียบเทียบอายุมีทั้งหมด 5 กลุ่มอายุนะครับกับ การตัดสินใจทั้ง 5 ด้านและภาพรวม อาจารย์ก็จะเอามา ต่อไปตารางที่ 2 นะครับที่เราได้จาก output ก็คือตาราง ANOVA นะครับเราก็จะดูค่า sig ของ F หรือค่า p value ของการตัดสินใจแต่ละด้าน แล้วก็ภาพรวมโอเคไหมครับ เสร็จแล้วค่า sig ของ F หรือ p value อะไรที่ต่ำกว่า 0.05 ต่ำกว่าหรือเท่ากับ 0.05 เราจะต้องมีตารางที่ 3 เสมอนะครับ นั่นก็คือตารางการเปรียบเทียบหลายคู่ multiple comparisons โอเคไหมครับ เราจะดูค่า mean difference ที่เอาไปจัดทำตารางนำเสนออ่ะอันนี้มาดูครับ รู้ว่าตาราง output one way ANOVA มีทั้งหมด 3 ตาราง แล้วจะนำผลไปใส่ตรงไหนไปใส่บ้างล่ะอ่ะมาดูอาจารย์นะครับ ตามอาจารย์มานะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็จะต้องอ้างอิงถึงสมมุติฐานก่อนนะครับ เพราะว่าการเปรียบเทียบ เราก็จะเขียนบอกว่านักท่องเที่ยวชาวไทยที่มีข้อมูลส่วนบุคคลต่างกัน ซึ่งข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยมีได้หลายอย่าง เช่น เพศ ซึ่งใช้ ค่า T นะครับ Student T test ซึ่งอาจารย์ทำให้ดูแล้วในคลิปที่แล้ว ใครยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วเรื่องการนำผลค่า T มาเขียนในบทที่ 4 ก็ย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วได้ กรณีนี้อาจารย์จะนำข้อมูลส่วนบุคคลที่มีกลุ่ม ให้ผู้ตอบแบบสอบถามหรือตัวอย่างเลือกมากกว่า 2 กลุ่ม กรณีนี้อายุของอาจารย์มีทั้งหมดกี่กลุ่มครับ 1 ดูตามอาจารย์นะครับ 1 ต่ำกว่าหรือเท่ากับ 20 2 21ถึง30 3 31ถึง40 4 41ถึง50 5 มากกว่า 50 ปี แสดงว่าอายุอาจารย์มีทั้งหมด 5 กลุ่มที่อาจารย์จัดกลุ่มไว้ให้ผู้ตอบแบบสอบถามหรือตัวอย่างเนี่ย ตอบตามนี้โอเคไหมครับ แล้วก็จะดูว่าอายุต่างกันเนี่ยมีการตัดสินใจในการท่องเที่ยวตอนบนแตกต่างกันหรือไม่อาจารย์จะทดสอบสมมติฐานนี้อ่ะ ตารางที่ 4.16 นั่นหมายถึงตารางที่ 16 ของบทที่ 4 นะครับ 4.16 ตารางที่ 16 บทที่ 4 ชื่อตารางครับการแสดงความแตกต่างของการตัดสินใจ ของนักท่องเที่ยว ชาวไทยที่มาท่องเที่ยวภาคใต้ตอนบนของประเทศไทยจำแนกตามอายุ นักศึกษาก็ไปประยุกต์ใช้ตาม อาชีพตามรายได้เฉลี่ยต่อเดือนตาม ระดับการศึกษาถ้าเกิดมีกลุ่มมากกว่า2กลุ่มก็ใช้ template นี้ไปเลยครับจัดการครับต่อไปนะครับพอรู้ความหมายแล้วก็สร้างตารางนะครับนี่คือ template รูปร่างของตารางที่ทางมหาลัยอาจารย์ใช้นะครับมี heading มี2เส้นนะครับภาพรวมก็มี2เส้นปิดระหว่างกลางไม่ต้องมีเส้นนอนนะครับแล้วก็ไม่มีคอลัมน์เส้นตั้งนะครับนี่คือ template เพราะฉะนั้นนักศึกษาก็ปรับให้เหมาะกับ template ตารางของม.ของมหาวิทยาลัยของนักศึกษานะครับเสร็จแล้วเราก็เอาการตัดสินใจรายด้านทั้ง5ด้านมาใส่ในเนื้อหานะครับแล้วภาพรวมไว้ข้างล่างนะครับเสร็จแล้วก็ทำ5กลุ่มอายุนะครับมาดูวิธีการ transfer หรือโอนข้อมูลจาก output เอาการรับรู้ถึงความต้องการก่อนนะครับ การรับรู้ถึงความต้องการอายุกลุ่มที่1ต่ำกว่าหรือเท่ากับ20ก็ 4.15 เบี่ยงเบนคือ 0.64 กันแล้วกันนะครับเพราะมัน638ตัวที่3มันเกิน5ก็เป็น 0.64 ตามอาจารย์มาครับ 4.15 0.64 ดูอีกสักตัวหนึ่ง ความรับรู้กลุ่มที่2 4.20 0.48 4.20 0.48 ก็ดูเลยครับ การรับรู้นี่ครับ21 30 4.20 0.48 โอเคไหมครับ 475อาจารย์ปรับ10เอามาดูต่อครับ31 40 ของการรับรู้นะครับแต่เป็นกลุ่มที่3นะครับกลุ่มอายุ31 40 3.92 0.42 3.92 0.42 เห็นไหมครับไล่ไปเรื่อยๆครับกลุ่มอายุ 41 50 แต่ยังเป็นการรับรู้อยู่นะครับก็คือ 4.31 กับ 0.43 4.31 กับ 0.43 เห็นไหมครับ 4.31 0.43 กลุ่มสุดท้ายของการรับรู้และมากกว่า 50 ปีก็คือ 4.26 กับ 0.48 กันแล้วกันนะครับ 0.478 ก็เป็น 0.48 4.26 0.48 4.26 0.48 โอเคไหมครับด้านการค้นหาก็ทำอย่างนี้ครับโอนมาเรื่อยๆครับการประเมินทางเลือกตัดสินใจพฤติกรรมก็โอนมาเรื่อยๆส่วนภาพรวมก็เหมือนกันครับแล้วก็โอนมาก็ค่อยลากไป การค้นหาโอนมาครับ5กลุ่มครับการประเมิน5กลุ่มครับการตัดสินใจ5กลุ่มพฤติกรรม5กลุ่มครับภาพรวมก็มี5กลุ่มเหมือนกันครับอาจารย์สาธิตให้ดูอีกสักครั้งหนึ่งนะครับภาพรวมกลุ่มที่1นะครับต่ำกว่าหรือเท่ากับ20 4.04 กับ 0.40 4.04 กับ 0.40 กลุ่มที่1ของภาพรวมนะครับ เห็นไหมครับ 4.04 0.40 ขออีกสักอย่างหนึ่งก็ได้ ต่อไปนะครับกลุ่มที่2ของภาพรวม 21 30 4.16 กับ 0.37 4.16 0.37 4.16 0.37 พอละเพราะฉะนั้นเราก็ไล่มานะครับ 3.96 0.31 4.18 0.30 4.09 0.29 ไล่มาเรื่อยๆเรียบร้อยแล้วครับตารางสมบูรณ์แล้วครับนี่คือใช้ตารางที่1มาสร้างโอเคไหมครับอาจารย์เสนออย่างนี้นะครับเอาไปประยุกต์ใช้เอาไปนำเสนออาจารย์ที่ปรึกษาท่านชอบนะถ้าท่านชอบก็ใช้เลยท่านไม่ชอบก็ปรับปรุงหน่อยอย่างน้อยเรามีอะไรไปส่งท่าน จากตารางที่ 4.16 ตอนนี้เราจะมาเขียนอธิบายแล้วนะครับ จากตารางที่ 4.16 พบว่าประธานของประโยคสมากร นักท่องเที่ยวชาวไทยที่มีอายุเท่าไหร่เราก็ดูภาพรวมเลยครับ เสร็จแล้วดูอาจารย์ดูค่าเฉลี่ยที่สูงสุดกลุ่ม 41-50 ค่าเฉลี่ยอันดับ 1 นะครับ อันดับ 2 21-30 อายุนะครับ อันดับ 3 มามากกว่า 50 ปี อันดับ 4 คือต่ำกว่าหรือเท่ากับ อันดับ 5 คือ 31-40 เพราะฉะนั้นจัดการอธิบายให้คณะกรรมการให้รุ่นน้อง ได้เข้าใจวิธีการอธิบาย นักท่องเที่ยวชาวไทยที่มีอายุ 41-50 41-50 ใส่ค่ามีนค่า ให้ท่านดูด้วย 4.18 มีการตัดสินใจท่องเที่ยวภาคใต้ตอนบนของประเทศไทยมากกว่าการตัดสินใจเนี่ยมากกว่านักท่องเที่ยวที่มีอายุใส่ตามลำดับเลยครับ มากกว่าอายุ 21-30 ปีครับ ค่ามีน 4.16 อันดับ 3 คือมากกว่า 50 ปีครับ 4.09 อันดับ 4 คือต่ำกว่าหรือเท่ากับ 20 ปีครับ 4.04 และอันดับสุดท้ายครับ 31-40 ปีครับ 3.96 ตามลำดับ นี่คือการอธิบาย ตารางที่ 1 ครับ คือลำดับของการตัดสินใจย้ำให้บรรทัดนี้เราไม่ต้องเขียนในบทที่ 5 นะครับ อันนี้เพื่อการเรียนการสอนใน YouTube เท่านั้นเพื่อให้เราสแกนหาได้ง่าย โอเคไหมครับ ใส่ลำดับไปหน่อย แต่เวลาเราเขียนในบทที่ 4 ก็ลบตรงนี้ออกนะครับ โอเค แล้วเราก็ไล่ตามนี้ ต่อไปเราก็มาสร้างตารางที่2นะครับก็คือตาราง ANOVA กรณีนี้ในบทที่ 4 อาจารย์ขอสมมุติว่าเป็นตารางที่ 17 ของบทที่ 4 นะครับ ตารางที่ 4.17 ตั้งชื่อว่าการทดสอบความแปรปรวนของการตัดสินใจของนักท่องเที่ยวชาวไทยที่มาท่องเที่ยวภาคใต้ตอนบนของประเทศไทยจำแนกตามอายุครับอายุของ ดังนั้นเราก็เอา output มาเลยครับ จะเห็นว่าหน้าตาของตารางที่ 2 เหมือน output เลยครับ อาจารย์ก็เปลี่ยนภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยนิดหน่อยครับ นอกนั้นโครงร่างเหมือนเขาเลยครับ เพราะฉะนั้นตารางที่ 2 ก็ฝากนักศึกษาไม่จะภาษาอังกฤษทั้งหมดเหมือนเขาเลยก็ได้ หรือจะเอาแบบอาจารย์ก็ได้แล้วแต่เลยครับ ไม่ตายตัวนะครับ โอเคไหมครับ รับรู้ถึงความต้องการมีระหว่างกลุ่มภายในกลุ่มภาพรวมเสร็จแล้วก็มี sig ของ F นี่แหละครับที่เราจะดู โอเคไหมครับ ก็ Copy ไปเลยนะครับ ถ้าใช้ตามนี้ก็ Copy ไปเลยทำ template ตัวอักษรให้เหมือนกัน เพราะนั้นอาจารย์ก็สร้างตารางตาม template นะครับ ตามรูปแบบ ตารางที่ทางมออาจารย์ใช้ อาจารย์ก็จะมี heading เส้นข้างบน heading เส้นธรรมดาครับ หัวท้ายครับ แล้วก็เส้นภาพรวมครับ หัวท้ายครับ จากนั้นอาจารย์ก็มา แต่อาจารย์จะมาเพิ่มคอลัมน์ผลทดสอบให้กับกรรมการท่านได้ทราบว่ามันหมายความว่าอย่างไงไอ้ sig ของ F หรือ p value ของ F ที่น้อยกว่าเท่ากับ 0.05 อาจารย์ก็จะใส่ดอกจันแล้วก็จะบอกว่ามันแตกต่าง มันแตกต่างเห็นไหมครับ อะไรที่เกิน 0.05 อาจารย์ก็จะบอกว่ามันไม่แตกต่างเห็นไหมครับ เช่นประเมินเนี่ยมัน 0.107 เกิน 0.05 แสดงว่าไม่แตกต่าง 0.066 มากกว่า 0.05 ไม่แตกต่าง อะไรที่น้อยกว่าลืมใส่ดอกจันครับใส่ดอกจันหน่อยครับอะไรที่น้อยใส่ดอกจันแล้วก็บอกว่าแตกต่าง ภาพรวมก็แตกต่างโอเคไหมครับมาดูวิธีการ อธิบายอย่าลืมนะครับ มีดอกจันก็จะลืมใส่ตารางนี้ครับว่ามี1ดอกจันของเราเนี่ยนัยยะทางสถิติที่ระดับ 0.05 เห็นไหมครับ อาจารย์ก็อธิบายแล้วทำไมต้อง 0.05 นะครับ กลับไปย้อนดูมาตารางที่ 4.17 พบว่าอาจารย์จะเน้นตรงนี้เป็นหลักในภาพรวม นักท่องเที่ยวชาวไทยที่มีอายุต่างกันเพราะเรามีทั้งหมด 5 กลุ่มใช่ไหมครับ อายุต่างกันมีการตัดสินใจท่องเที่ยวภาคใต้ตอนบนของประเทศไทยแตกต่างกัน อาจารย์ก็จะใช้ตรงนี้มาอธิบาย ค่า f เท่ากับ 4.606 ค่า sig เท่ากับ 0.001 วันนั้นน้อยกว่า 0.5 นะดังนั้นอาจารย์ตบจบเลยนะครับ ดังนั้นจึงยอมรับสมมุติฐานข้างต้น สมมุติฐานข้างต้นหมายความว่านักท่องเที่ยวชาวไทยที่มีอายุต่างกันมีการตัดสินใจแตกต่างกันเพราะนั้นอายุแตกต่างนะครับ ภาพรวม ตอนนี้มันมีรายด้านทั้งแตกต่างไม่แตกต่างด้วย อาจารย์ก็มีพารากราฟที่ 2 อธิบายให้คณะกรรมการท่านได้ทราบอีก ว่าเมื่อพิจารณารายด้านพบว่านักท่องเที่ยวชาวไทยที่มีอายุต่างกันมีการตัดสินใจ ในการท่องเที่ยวภาคใต้ตอนบน ด้านไปดูมีด้านไหนบ้างก็ระบุให้ท่าน ทราบ ด้านการรับรู้ถึงความต้องการ ด้านการค้นหาข้อมูล และด้านพฤติกรรมก็คือ 3 ใน 5 เนี่ยมันแตกต่าง เพราะนั้นอาจารย์ก็มาเขียนเป็นพารากราฟที่ 2 รับรู้ค้นหาพฤติกรรมนะครับ ด้านการรับรู้ถึงความต้องการ เว้นช่องไฟ ด้านการค้นหาข้อมูล เว้นช่องไฟ และด้านพฤติกรรมหลังการซื้อแตกต่างกัน อาจารย์จะเอาด้านพวกนี้มาใส่ก่อนครับแตกต่างกัน ดังนั้นจึงทำการทดสอบ เปรียบเทียบความแตกต่างรายคู่ เพราะอายุเรามีตั้ง5กลุ่ม เพราะฉะนั้นเราก็เปรียบเทียบด้วยว่าภาพรวมกับ 3 ด้านนี้เราต้องทำตารางอีก 4 ตารางเพื่อแสดงรายละเอียดด้วย วิธี LSD นั่นก็คือ Output ที่อาจารย์สอนให้เราติ๊ก LSD กับ Scheffé นั่นเอง เพราะนั้นอะไรที่ sig หรือ sig ของ F อะไรที่น้อยกว่าเท่ากับ เราจะต้องแจกแจงรายคู่ มาดูกันนะครับ อาจารย์ขออนุญาตเอาภาพรวมขึ้นก่อนเนื่องจากภาพรวมของเรา sig ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเอาภาพรวมขึ้นก่อนครับ เสมอนะครับ ถ้าภาพรวมไม่ sig แล้วค่อยเอารายด้านตามลำดับ ในกรอบที่เราโพสแต่ตอนนี้ภาพรวมมัน sig เราก็ต้องเอาภาพรวมขึ้นก่อน ตอนนี้ภาพรวมเนี่ยเราใช้ LSD ใช่ไหมครับมาดูวิธีการเอาข้อมูลจาก ตาราง เปรียบเทียบรายคู่ไปใส่นะครับมาดูกัน มันเยอะเฉยๆครับ แต่ถ้าเราเข้าใจมันก็จะง่าย ด้วยวิธี LSD ถ้า LSD เราเขียนตัวเต็มไว้ในบทที่ 3 แล้วตรงนี้ไม่ต้องมาเขียนซ้ำนะครับ แต่เนื่องจากว่าอันนี้อาจารย์ขอเขียนไว้เผื่อใครสงสัยว่า LSD ย่อมาจากอะไร ย่อมาจาก least significant difference นะครับ least significant difference ย้ำว่าถ้าบทที่ 3 เราเขียนตัวเต็มไปแล้ว ตัวนี้เราสามารถใช้ LSD ธรรมดาได้หรือไม่ต้องมา วงเล็บเหมือนอาจารย์ซ้ำอีกแล้ว โอเคไหมครับ ต่อมาอย่างที่อาจารย์บอกถ้าภาพรวม sig เอาภาพรวมขึ้นก่อนครับ แล้วค่อยตามด้วยด้านการรับรู้ตามลำดับครับ ค้นหาข้อมูลพฤติกรรม เพราะนั้นเราต้องทำตารางเปรียบเทียบรายคู่เนี่ยทั้งหมด 4 ตารางโอเคไหมครับ เพราะอันนี้ด้านปลีกย่อยเป็น 3 บวกภาพรวมเป็น 1อ่ะตอนนี้วิธีการเอาข้อมูลมาใส่ภาพรวมเป็นยังไงล่ะนักศึกษาอาจารย์ก็สงสัยข้อมูลมันเยอะอ่ะดูรูปแบบที่อาจารย์จะนำเสนอนะครับ ตารางที่ 4.18 การแสดงเปรียบเทียบความแตกต่างในคู่ของการตัดสินใจจุดๆจำแนกตามอายุด้วยวิธี LSD แล้วก็บอกภาพรวม อาจารย์ propose อย่างนี้นะครับ เพราะว่าต่ำกว่า 20 หรือต่ำกว่า 20 กับต่ำกว่า 20 คือตัวมันเองเนี่ยมันไม่มีความแตกต่างอยู่แล้วถูกไหมเพราะเราทำตารางเมทริกซ์คือต่ำกว่า 20 21 30 31 40 41 50 มากกว่า 50 แล้วเราก็เขียนเหมือนกันเลย อย่างนี้อาจารย์เรียกว่าตารางเมทริกซ์เพราะฉะนั้นตัวมันเองกับตัวมันเองดิไม่มีความแตกต่างครับ dash ไปครับ ตัวมันเองกับตัวมันเอง dash ไปครับ ตัวมันเองกับตัวมันเอง dash ไปครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวมันเองกับตัวมันเอง dash ไปครับ สุดท้ายตัวมันเองกับตัวมันเอง dash ไปครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์จะ report เป็นสามเหลี่ยมหัวคว่ำเห็นไหมครับ เนี่ยคือตัวสีเหลืองสามเหลี่ยมหัวคว่ำส่วนในตัวนี้อาจารย์ไม่ report นะครับ เพราะว่า มันซ้ำกันครับ มันซ้ำกัน อาจารย์ก็เลย dash dash เอาไว้เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็ dash dash เอาไว้ อาจารย์ dash dash เอาไว้นี่บอกนักศึกษาก่อนนะครับว่า คู่เช่นต่ำกว่า 20 ปีกับ 21 30 ปี มันก็เหมือนกับ 21 30 ปีกับต่ำกว่า 20 ปี คือคู่นี้กับคู่นี้มันเหมือนกัน เพียงแต่จะเอาอะไรขึ้นหน้าเอาอะไรตามหลังเห็นไหมครับ เพราะเราทำตารางเมทริกซ์21 30 กับต่ำกว่า 20 ดู output ตัวเลขเหมือนกันเลยครับ เพียงแต่ต่างกันที่สัญลักษณ์ เพราะฉะนั้นอาจารย์ถึงบอกเรา report แค่เป็นสามเหลี่ยมหัวคว่ำก็พอไม่ต้อง report ทั้งหมดไม่งั้น ไม่รู้ว่านับคู่ซ้ำกันอีกงงเหมือนเพศหญิงกับเพศชายกับเพศชายกับเพศหญิงเนี่ยเรานับเป็นหนึ่งคู่นะครับ ถึงแม้มันจะ sig ทั้งคู่ เพียงแต่เอาผู้หญิงมาไว้ข้างหน้าแล้วผู้ชายมาไว้ข้างหลัง แล้วก็จะได้ค่า mean difference และมัน sig คือมันมีดอกจันคือมันมีนัยยะสำคัญ 0.5 ขณะที่เราเอาผู้หญิงไว้ข้างหน้า เอาผู้ชายไว้ข้างหลัง มันก็ sig เหมือนกัน เพราะนั้นเราจะนับยังไง แล้วก็นับ 1 คู่เหมือนกัน เพราะนั้นอาจารย์ก็เลยเสนอว่าไม่เสนอซ้ำแล้ว เพราะฉะนั้นนี่คือ format ที่อาจารย์นำเสนอว่าทำไม อาจารย์ถึงไม่เอา 21 30 กับ 20 30 ปีมาใส่ตรงนี้ เพราะมันก็จะเท่ากับ 20 20 21 30 กับ 20 ปีมันก็เหมือนกันตัวนี้ sig เดี๋ยวตรงนี้ก็ sig อีกเดี๋ยวหนูไปนับซ้ำกันมันจะงง โอเคไหมครับ ถ้าไม่โอเคสอบถามใต้ตารางมานะครับใน YouTube อ่ะตอนนี้พอเข้าใจแล้วมาดูวิธีการอาจารย์เอามาจากไหนล่ะ ไปดูเอาภาพรวมก่อนใช่ไหม เอาภาพรวมก่อนใช่ไหมเพราะนั้นไปดูภาพรวมนะครับ output วิธีการดูก็เหมือนกันครับ ตารางเมทริกซ์ 20 กับ 21 นะครับ เพราะฉะนั้นเรามาเลยครับ ยกตัวนี้มาเลยครับ ลบ 0.120 อาจารย์ใช้ 3 หลัก ใครจะใช้ 5 หลักก็แล้วแต่นะครับ 0 วิธีสังเกตนะครับ ดูว่าตัวนี้มันมีดอกจันเห็นไหมครับ แสดงว่าคู่นี้ต่างกัน 1 คู่และมีดอกจัน ถ้าเกิดใครไม่เห็นดอกจันดูคอลัมน์ 3 ก็ได้ครับ ดูค่า sig ก็ได้ครับ มันน้อยกว่า 0.05 เห็นไหมครับ 0.04 เห็นไหมครับ ดูดอกจันตรงนี้ก็ได้ หรือจะดูค่า sig ตรงนี้ก็ได้ แสดงว่าคู่นี้ต่ำกว่า 20 หรือ 21 30 เนี่ย 1 คู่แล้วที่เราจะต้อง report เพราะนั้นเราก็เอาค่า mean difference ไปใส่ 0.120 แล้วก็ดอกจัน 0.120 แล้วก็ดอกจัน ต่อไปครับ ดูต่อไปครับ เอา mean difference มาใส่นะครับ ว่าเป็น 0.8 0.086 จริงไหมเราก็ดูต่ำกว่า 20 31 0.0859 ก็ 0.086 ไม่มีดอกจันใช่ไหมครับ ถ้ามองไม่เห็นดูค่าตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ค่า sig มันมากกว่า 0.05 มันไม่มีดอกจันตรงนี้ก็ไม่ต้องดอกจันเห็นไหมต่อไปครับ 20 กับ 41 50 ลบ 0.137 กันแล้วกัน ลบ 0.137 0.06 ก็ไม่ต้องใส่ดอกจันใช่ไหมครับ ลบ 0.137 เห็นไหมครับ ไม่ต้องใส่ดอกจันตัวสุดท้ายละ ลบ 0.044 20 กับลบ 0.044 ก็ไม่มีดอกจันนะครับลองทำให้อีกตัวหนึ่งก็ได้ครับ พอได้ใช่ไหมครับ พอ 21 30 21 30 ก็ไปดูตารางเมทริกซ์ก่อนที่เราคิดไว้ เพราะนั้น 21 30 ก็ตัวมันเองกับตัวมันเอง ส่วน 21 30 กับต่ำกว่า 20 ไม่เอาแล้วครับเอา 3 เพราะนั้นเราก็ 21 30 กับ 31 40 เลยครับ ก็คือ 0.206 ดอกจันด้วย เดี๋ยวที่ 0.0 นี่เลยครับ ค่ามันนี่เลย 0.206 ดอกจันด้วย เห็นไหมครับ ที่อาจารย์บอกแล้วตัวนี้ไม่เอามา เพราะเรา report ตัวนี้แล้ว เห็นไหมครับ ค่ามันเหมือนกันเลย 12031 เพียงแต่ตรงนี้ติดลบ ตรงนี้เป็นบวก รู้ได้ไงก็คู่เดียวกัน ก็เพราะว่าอันนี้ต่ำกว่า 20 กับ 21 30 เห็นไหมครับ sig ใช่ไหมครับ ขณะนี้ 21 30 ก็ต่ำกว่า 20 เห็นไหมครับ เท่ากันได้เลย อาจารย์ถึงบอกว่าทำรูปแบบตารางเมทริกซ์เป็นสามเหลี่ยมหัวคว่ำดีกว่า ไม่งั้นเราใส่ทั้งวงเล็บนี้วงเล็บนี้ เวลาเรานับเราไปนับคู่นี้คือ 1 คู่ คู่นี้คือ 1 คู่ มันคู่เดียวกัน เหมือนชายกับหญิงกับหญิงกับชายก็คือคู่เดียวกัน เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นกรณีนี้เราข้ามเลยนะครับ จากตัวนี้มาตัวนี้เลย ก็ 0.206 ดอกจัน ดูตรงนี้ก็ได้ ต่อไปครับ 21 30 กับ 11 50 ลบ 0 ลบ 0.106 ไม่ sig นะครับ ไม่มีดอกจันแล้วนี่เกิน ลบ 0.106 ลบ 0.106 มาดูตัวสุดท้ายครับ 21 30 กับมากกว่า 50 ลบ 0.076 จริงไหม 21 30กับ50ลบ 0.076 เห็นไหมครับไม่เกินอ่ะอีกทีนึงก็ได้31 40 31 40ก็ข้ามมาตัวนี้เลยครับ31 40กับ41 50เลยครับ ลบ 0.223 ลบ 0.223 มีดอกจันด้วยดูตรงนี้ก็ได้ครับเห็นไหมครับ ถ้าไม่มั่นใจกลับมาดูที่นี้ก่อนว่า31 40ข้ามมาที่41 50เห็นไหมครับอาจารย์บอกแล้วว่าข้ามมาที่ตรงนี้เลย ก็ลบ 0.023 ต่อไป31 40กับมากกว่า50ลบ 0.130 ลบ 0.130 ตัวนี้ครับไม่มีดอกจันนะครับอ่ะดูอีกทีนึง41 50 41 50ก็ข้ามมาเลยครับข้ามมา50ปีเลยครับถ้าเกิดใครไม่ดูใครไม่รู้ว่าทำไมต้องข้ามก็มาดูตรงนี้41กับ50ก็มามากกว่า50เลยครับเพราะตอนนั้นมันซ้ำแล้ว41 50กับต่ำกว่า20ปีก็นี่ไง41 50กับตรงนั้นก็คู่นี้อยู่แล้วเห็นไหมครับนี่คือความหมายเพราะฉะนั้นเราก็11 50กับ50เลยครับลบไม่ใช่ลบครับ 0.092 ครับ 0.092 เห็นไหมครับ11 50มาก 0.0 ก็ตัวนี้ไม่ต้องดูเลยครับเพราะมันเริ่มซ้ำแล้ว 0.092 ไม่มีดอกจันใช่ไหมครับเพราะค่าซิกมันเกินอ่ะนี่คือการโอนข้อมูลจาก การเปรียบเทียบรายคู่มาใส่โอเคไหมครับจากนั้นเราก็มานับดอกจันมีทั้งหมดกี่คู่ครับ1คู่ครับ2คู่ครับ3คู่ครับเพราะฉะนั้นอธิบายเลยครับอย่าลืมใส่ดอกจันด้วยว่ามีนัยยะสำคัญที่ 0.05 นะครับโอเคไหมครับจากตารางที่ 4.18 พบว่านักท่องเที่ยวชาวไทยที่มีอายุต่างกัน มีการตัดสินใจในการท่องเที่ยวภาคใต้ตอนบนของประเทศไทยในภาพรวม แตกต่างกันจำนวน 3 คู่ได้แก่นักท่องเที่ยวชาวไทยที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปี กับอายุ 21-30 ปีคู่ที่ 1 เห็นไหมครับเว้นช่องไฟหน่อยครับต่อไปไล่ดูครับอายุ3 21 30 ปีกับ 31-40 ปีอายุ 21 30 กับ 31 ปีคู่ที่ 2 เว้นช่องไฟหน่อยครับหมดแล้วครับใส่และครับบ่งบอกให้ผู้อ่านรู้ว่าจะหมดจะเป็นสุดท้ายรายละเอียดสุดท้ายแล้วนะเพราะข้อ3คู่เลยนะอ่ะคู่สุดท้ายว่าไงครับ31 40 ปีกับ 41-50 ปี 31-40 ปีกับ 41-50 ปีนี่คือการเขียนอธิบายใต้ตารางการเปรียบเทียบความแตกต่างรายคู่ LSD หรือนักศึกษาจะใช้เชฟเฟ่ก็ได้ก็บอกเขาหน่อยโอเคครับขึ้นอยู่กับบทที่ 3 ศึกษาจะเขียนว่าไงอ่ะอาจารย์ขอแถมนะครับ 4.19 ครับ 4.19 ตัวนี้เป็นรายด้านแล้วนะครับ เพราะนั้นภาพรวมมาก่อนนะครับถ้าภาพรวม sig ถ้าภาพรวมไม่ sig ก็รายด้านขึ้นเลยเห็นไหมครับกรณีด้านการรับรู้ถึงความต้องการเห็นไหมครับอาจารย์ก็จะ report เป็นสามเหลี่ยมหัวคว่ำเหมือนกันแต่กรณีมีทั้งหมดกี่คู่ครับ1คู่2คู่3คู่4คู่อาจารย์ก็มาจัดการเขียนเลยครับจากตารางที่ 4.19 นักท่องเที่ยวชาวไทยที่มีอายุต่างกันมีการตัดสินใจในการท่องเที่ยวภาคใต้ตอนบนของประเทศไทย ด้านการรับรู้จะไม่ใช่ภาพรวมแล้วนะครับ จะเป็นด้านการรับรู้นะแตกถึงดาวเท่ากัน แตกต่างกัน 4 คู่ได้แก่มาอธิบายเลย 20 ต่ำกว่า 20 ถึง 31 40 20 ถึง 31 40 1 คู่ เว้นช่องไฟคู่ที่ 2 21 30 กับ 31 40 คู่ที่ 2 21 30 กับ 31 40 เว้นช่องไฟให้เขานับเป็นคู่ได้ง่าย 31 40 ถึง 41 50 31 40 ถึง 41 50 คู่สุดท้ายอย่าลืมส่งสัญญาณให้ผู้อ่านทราบ และเพื่อเป็นการบอกว่าจบแล้วรายละเอียด4คู่ครบแล้ว 31 40 มากกว่า 50 ปี 31 40 มากกว่า 50 ปี จากนั้นนักศึกษาก็ทำไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะครบอายุ จากนั้นก็ไปทำอาชีพรายได้เฉลี่ยต่อไปครับ ก็เอาพุตก็จะมีแค่นี้ครับ ANOVA มี 3 ตารางเห็นไหมครับ ก็รายละเอียดเยอะหน่อยครับ ถ้าใครใช้เปรียบเทียบโอเคไหมครับถ้าโอเคแล้วอาจารย์หวังว่า นักศึกษาคงได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ หลังจากประมวลได้แล้วจะเขียนยังไง เอาไปนำเสนออาจารย์ที่ปรึกษาของนักศึกษาดูนะครับสำหรับนักศึกษาที่ไม่ได้เรียนกับอาจารย์ ถ้านักศึกษาชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ